วันเสาร์ที่ 10 มิถุนายน 2566 กลุ่มบริหารงานบุคคล โรงเรียนนวมินทราชูทิศ มัชฌิม จัดการประชุมผู้ปกครองนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 ณ หอประชุมภัทรเฉลิมราช เมื่อเดินทางมาถึงคณะกรรมการสภานักเรียนจะนำผู้ปกครองนักเรียนไปลงชื่อรายงานตัวเข้าประชุม บริเวณโดมอเนกประสงค์ ผู้ปกครองจะได้รับขนมและน้ำดื่มแล้ว จึงเดินทางสู่หอประชุมภัทรเฉลิมราชเพื่อชมวิดีทัศน์กิจกรรมและผลงานของผู้บริหาร คณะครู และนักเรียนโรงเรียนนวมินทราชูทิศ มัชฌิม เมื่อถึงเวลาดร.ชนรงค์ ยาสุทธิ ผู้อำนวยการโรงเรียนนวมินทราชูทิศ มัชฌิม ประธานในพิธี ขึ้นจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย นำสวดมนต์ เคารพเพลงสรรเสริญพระบารมี กล่าวเปิดพิธี และพบปะผู้ปกครอง เพื่อให้มีความเข้าใจในการดำเนินงานของโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ นางสาวรุ้งการเอ็มบัว รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงบประมาณพบผู้ปกครองเพื่อชี้แจงเกี่ยวกับขั้นตอนการชำระเงินค่าระดมทรัพยากร และอธิบายรายละเอียดการดำเนินงานประกันอุบัติเหตุ นายเสถียรดามาพงศ์รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารวิชาการพบผู้ปกครองเพื่อแนะนำการดำเนินงานทางวิชาการ การวัดประเมินผล และการแก้ไขผลการเรียนเมื่อนักเรียนติดศูนย์ รมศ หรือเรียนซ้ำ นายภูลสุขสุวรรณ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารทั่วไป พบผู้ปกครองเพื่ออธิบายการดำเนินงานด้านอาคารสถานที่ และความปลอดภัยในสถานศึกษา และนายเขตรัฐมุ่งสุข รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคล พบผู้ปกครองเพื่อทำความเข้าใจเกี่ยวกับการดำเนินงาน เพื่อให้นักเรียนมีระเบียบวินัย และอธิบายเกี่ยวกับระเบียบการแต่งกายของนักเรียนโรงเรียนนวมินทราชูทิศ มัชฌิม ในการนี้ ดร.ชนรงค์ ยาสุทธิ ผู้อำนวยการโรงเรียนนวมินทราชูทิศ มัชฌิม ได้มอบบทเพลงเล่าสู่หลานฟัง และเพลงครูในดวงใจ เพื่อสื่อสารให้ผู้ปกครองได้รับทราบว่าผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา ของโรงเรียนนวมินทราชูทิศ มัชฌิม มีความมุ่งมั่น ตั้งใจ ที่จะอบรมสั่งสอนให้บุตรหลานของทุกท่าน เพื่อให้จบการศึกษาไปเป็นคนดีของครอบครัว สังคม และประเทศชาติ ต่อจากนั้น นายกฤษดาอินพงศ์หัวหน้าระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 และนายฉลองเกษรบัว หัวหน้าระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 พบปะพูดคุยผู้ปกครองเล็กน้อย ก่อนที่จะเชิญผู้ปกครองไปพบครูที่ปรึกษา เพื่อดำเนินการประชุมผู้ปกครองในชั้นเรียน คณะกรรมการสภานักเรียนจะนำทางผู้ปกครองไปยังห้องที่ใช้ในการประชุมแต่ละห้อง โดยการประชุมนี้มีการคัดเลือกเครือข่ายผู้ปกครองระดับห้องเรียน ห้องละ 5 คน โดยครูที่ปรึกษาจะแจ้งช่องทางการติดต่อสื่อสาร และทำข้อตกลงเพื่อการร่วมมือระหว่างผู้ปกครองกับโรงเรียน ในการพัฒนาหรือแก้ไขปัญหาของนักเรียน และอธิบายรายละเอียดการระดมทรัพยากร หากผู้ปกครองท่านใดมีข้อสงสัย สามารถซักถามครูที่ปรึกษาในระหว่างการประชุม หรือจะพบปะพูดคุยกับครูที่ปรึกษาหลังจากเลิกประชุมก็สามารถทำได้ ส่วนผู้ที่ได้รับคัดเลือกเป็นประธานของแต่ละห้องเรียน จะได้เข้าร่วมการประชุมณห้องประชุมจอมปราชญ์ทัศนา เพื่อเลือกคณะกรรมการเครือข่ายผู้ปกครองระดับชั้น โดยมีหัวหน้าระดับเป็นผู้ดำเนินการประชุม หลังเลิกประชุม ผู้ปกครองที่ไม่สะดวกในการชำระเงินระดมทรัพยากรในระบบออนไลน์ สามารถนำเงินสดไปชำระที่ห้องงบประมาณ โดยจะมีเจ้าหน้าที่คอยให้บริการ ในการประชุมครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครองนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 เป็นจำนวนมากที่เสียสละเวลาอันมีค่า พร้อมทั้งมอบเงินบริจาคให้กับทางโรงเรียนเพื่อใช้ในการพัฒนาโรงเรียนตามกำลังศรัทธา โรงเรียนนวมินทราชูทิศ มัชฌิม มีความปรารถนาที่จะดูแลบุตรหลานของทุกท่าน ให้สมกับการเป็นนักเรียนโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ และให้สมความเป็นลูกนวมินทร์ตามคำขวัญของโรงเรียนคือ รักศักดิ์ศรี มีคุณธรรม นำวิชาการ สืบสานงานพระราชดำริ
ของเราทั้งหญิงชายต้องพร้อมใจกายไฟในการเรียน